ยะ
สวัสดีค่ะยายแววมา
สิวาสนากันตาพุทธาสิตวังมาทังสวะหรังจตุสกามิฟังตัสังเกปิกุสุนาราตภา
งานบวงสรวง วัดพญานาคมาเจอดาราจ้ะ
ตันหังกราทโยพุทธาอัทวิสตินายกาสติปฏิตาไมหังมัทเยเตมุนิสรา
ดวงตาตุงขมณี
สีเสปฏิหิโตไมหังพุทโธยังวาวิโยชเนสังโฆปฏิหิโตไมหังอุเรสภกุณากโรหัตเยมิอนุโตสารีปุตโตจทักขิเน
มา เนี่ย สวยมากตัวจริง
โกทัญโยปิภาคสมิงโมคัลลาโนจวามเกทักขิเนสุวรีไมหังอาสุอานันทราหรากัสสโปจมหานาโมอุภาชุวังมโสตะเกเกสันเตปิติภาคสมิสุรโยภังกโรอิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิปุกโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสิปิตวาทโกโสไมหังวัฒนีดิจังปฏิภาสิคุณากโรปุโนอังคุริมาโรจอุปาลินันทสีวรีเทราปัญจอิติชตานาราติปิรกัมมะเสสาสิติมหาเทราวิสตาสินสาวกาเอตาสิติมหาเทราสิตวันโตสิโอรสาสรันเตสรเตเสนะอังคมังเยสุสันทิตา
ยังไม่แก่เลย กำลังทำพิธี ทำพิธีค่ะ ดาราค่ะดารา เนี่ยค่ะ อันนี้กับดาราเจ้าดาราอำเภอจุน นี่ดาราอำเภอจุนเจ้า
รัตนังภรโตอาสิทาคินีเมตสุตกังทัสสังคังปัสโตอาสิวามิอังคุริมารกังคันธโมรปริตัญจะอาตานาตยุตตกังอากาสิชตนังอาสิเสสะปการสันตาสินานาวรยุตาจันอาปาการสังกตาวาตาพุตาสังกากา
ดาราตุงคำนี้เนี่ย เนี่ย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 
ภาวิราชิตปัทวาอาเสสาวินายังยังเตอนัตจิเตเสสาปัสโตเกสกิเจนะสทาสัมพุทธปัจจาริสินปัจจารมัสสะภิวิหารตามหินเรสทาปริตุมาสพิติมหาปุริสสภาอิจิวมันโตสุขโตสุรโคสินานุภาเวนะสิตุปัตถโวธรรมานุภาเวนะสิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะสิตังกราโยสธรรมานุภาวปาริโต
เดินไปเดินมามาเจอส้มตำนะคะพี่คนสวยเขาจะส้มทำส้มตำให้กิน
ปูปลาร้านะคะ
ปูปลาร้าค่ะ
แซ่บๆนะคะ
ค่ะอ่ะเห็ดลงทานคนสวยคนสวยรอกินค่ะ
รอ รอส้มตำค่ะ ระหว่างที่รอนะคะ
ระหว่างที่รออ่ะรอรอ
ความสงบสุข
กินอันเอตำส้มลงทานอ่ะ
บังเกิด
ปลอดภัย
ปลอดภัย
จากอาสวะกิเลส
จากอาสวะกิเลส
จากข้าศึกศัตรู
จากข้าศึกศัตรู
ภายนอกประเทศ
ภายนอกประเทศ
ให้บังเกิดความเรียบร้อย
ให้บังเกิดความเรียบร้อย
ให้บังเกิดความสงบสุข
ให้บังเกิดความสงบสุข
แก่ประเทศชาติบ้านเมือง
แก่ประเทศชาติบ้านเมือง
ให้บังเกิดความเจริญรุ่งเรือง
ให้บังเกิดความเจริญรุ่งเรือง
ในอารามสถานให้บังเกิดความมั่นคง
สถาน ให้บังเกิดความ
เกิดความมั่นคง
ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
มั่นคง ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ให้บังเกิดความเจริญรุ่งเรือง
บรรยากาศ
ให้บังเกิดความเจริญ
ช่างฟ้อนก็กำลังมาเรื่อยๆค่ะ
แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
รุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทุกประการด้วยเท
ทุกปิระการด้วย
ด
ด้วยเท
เถิด
ิน
อธิษฐานจิตขอพรส่วนตัวครับ
สาธุขอให้อยู่ดีมีสุขขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งร้อยล้านพันล้านเด้อค่ะ โรคภัยไข้เจ็บอย่าให้ได้มี อย่าได้อย่ามาเบียดเบียน ขอให้มีความสุข ทั้งครอบครัว ใครได้ฟังถึงนี่แล้วก็อธิษฐานเอาเด้อค่ะ ใครได้มารับชม
เรียนเชิญคุณธนวันเยีย โปรยดอกไม้ด้านหน้าประรำพิธีครั้งหนึ่ง และทุกๆท่านนะครับที่ออกมาจุดเทียน นพพระเคราะห์ โปรยดอกไม้ด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวคุณนภัทรคุณธนวันเยียโปรยดอกไม้เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับและก็ทั้งเก้าท่านค่อยเดินตามออกมานะครับ
พระก็นั่ง
ขอความรุ่งเรืองความสว่างไสวความโชติช่วงชัชวาลความงอกงามอุดมสมบูรณ์พูนสุขความอุดมสมบูรณ์พูนผล ความตลอดปลอดภัยจากพยันตรายภัยพานจากนอกประเทศก็ดี จากสิ่งใดๆก็ดีผู้มารุกรานสงครามก็ดี ขอจงแพ้พ่ายภัยตนเอง ให้ลูกหลานทหารกล้า แม่ทัพในกล่องทั้งหลาย มีชัยชนะเหนือศัตรูหมู่มาร มีชัยชนะเหนือความคาดหมาย มีชัยชนะ เหนือ ข้าศึกศัตรู ให้บังเกิดความสงบสุขราบรื่น โดยเร็ววัน ทุกประการด้วยเทอญ เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทั้งเก้าท่านนะครับที่ออกมาจุดเทียนนพพระเคราะห์ทั้งเก้าโปรยดอกไม้ เข้าสู่ประพิธีอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นพิธีในส่วนของพิธีบวงสรวงสมโภชองค์สัตตนาคราชพระยามุจริน กับผมอาจารย์รัตกรเรืองรุ่งอาจารย์สุธาทิพย์สุทธิพงศ์ในนามของบ้านพรเทวาบารมี กราบขอบพระคุณด้วยความเคารพยิ่งต่อพระครูไทย ขอบพระคุณท่านเจ้าภาพคณะศรัทธาที่ให้เกียรติอาจารย์ในการประกอบพิธีครั้งนี้ขอบพระคุณท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทุกท่านนะครับ ขออนุญาตสิ้นสุดในการประกอบพิธี ในครั้งนี้ขอโอนสัญญาณใหม่ไปให้กับท่านพิธีกรครับสวัสดีครับ
พิธีบวงสรวงเสร็จสิ้นค่ะ
ขอขอบพระคุณนะครับ อาจารย์รัฐกร อาจารย์สุธาทิพย์ พระผู้ประกอบพิธีบวงสรวงเดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่น ขออนุโมทนานะครับท่านเจ้าภาพ ทุกคณะ
ทำพิธีเสร็จโปรยทานเสร็จ อันนี้ฟอดวัดศรีปิงเมืองบ้านล้อเด้อค่ะ มารับถวาย บรรยากาศ อันนี้แหละติมาแพ็กตะวานี่เจ้า
เจ้า
มีอย่างเหรอมีกี่ชุดกะ
พันห้าพันห้าร้อยชุด
พันห้าร้อยชุด
ของตาต้าอาสา
ของตาต้าอาสานะคะ มาแจก
เจ้า
พันห้าร้อยชุด
เจ้าของรถนะครับนอใบไม้นอหนู แปดศูนย์หกแปดรถของท่าน
น้ำนี่ก็แม่นแหละ
จอดกีดขวางทางจราจรนะครับ
น้ำนี่ก็แม่น น้ำนี่ก็แม่น
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ ตำรวจนะครับท่านได้มาประสานนะครับ แปดศูนย์หกแปดนะครับ
อ้าวดารา
ขอ
ดารา
ประกาศนะครับเจ้าของรถแปดศูนย์หกแปดพะเยา ขอท่านได้
เอ้ยทั้งคุณกับแม่นนะจ้าที่เป็นข่าวสารน่ะ
ย้ายรถของท่านเวลานี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่นะครับ
ตาต้าอาสา
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประสานงานโดยตรงนะครับ
มาทำโรงทานค่ะ
เพราะว่ามีรถ ทางภายใน
ให้อยู่สุขียังยืนยาวนานให้อยู่สุขียังยืนยาวนานชั่วนิรันดร์กาล ตราบนานด้วยเธอ
อันนี้ก็คือ เครื่องเครื่องฟ้อนนะเจ้า
อยู่นั่งนั่ง
เข้าแถวละ
ใช่
จะฟ้อนกัน
เชิญเจ้าไปตั้งหลังกันนอก
เก้าร้อยคน เก้าร้อยกว่าคน เอาเจ้าของที่มาแจกเนี่ยใส่ชุดสีเหลืองอยู่ข้างล่างเนี่ยจ้าที่ เนี่ยสู้ บ่แม่นทั้งหมดนะคะ
ไม่หนักเลยค่ะ ไม่หนักเลยค่ะ ค่ะ
เลยเจ้ามาตั้งแต่เลย
ท่ายืนสวยมาก โอเคค่ะ อีกนานอีกเยอะค่ะ
ใจแถวใจแถวมา
แม่มาเพ่ แม่ร้อนเดี๋ยวเราอยู่เชียงใหม่
เห็นเห็นค่ะ
<laughs> ซองก็ได้สีม่วงสีเทานะคะ ไปเลยเจ้าไปเลย
เดี๋ยวก่อนเจ้าน้องยกนักมาได้เจ้าน้องพามา
อ่ะปั่นกันบออัน คนงาม เออเออ ออกจากแถวนี่ก็ได้ค่ะเจ้า ขยับมาเพ่เลยเจ้า ขยับมาเพ่เลย ขยับมาทางนี้เลยค่ะ